สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว กล้ากล้าเปลี่ยนถึงรอด ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ เปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ เป็นคำทำนายจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์นะคะ หากท่านไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่ช่องของโหรฟองสนานจามอนจันทร์เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องราวที่ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภต้องพบเจอก็คือ ข้อแรกค่ะ เข้าสู่ปีที่สามในเจ็ดปี ที่จะพลิกสถานะของชีวิต และสถานภาพตัวพวกท่านเอง ครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวด้วยเรื่องของงานหรือกิจการนะคะ เกณฑ์นี้เริ่มมาตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือลางที่ต้องปฏิวัติใหญ่ในเรื่องของตัวเองและก็เรื่องชีวิตค่ะ ซึ่งเกณฑ์นี้พวกท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภอาจจะพบกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือสิ่งแวดล้อมกระทันหันแบบไม่คาดคิดมาก่อน และเพราะคนมักจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ จึงอาจจะทำให้ยุ่งยากในชีวิต คล้ายๆชีวิตหรือกิจการไม่ก้าวหน้า จนทำให้คิดแผลงๆ อีกทั้งต้องระวังอุบัติเหตุ หรืออาการเจ็บไข้กระทันหันด้วยโรคแปลกๆ แต่เป็นระยะที่ควรศึกษาศาสตร์ลี้ลับทั้งหลายนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่ล้ำสมัยรวมถึงเครื่องยนต์กลไกต่างๆค่ะ ผลของการปฏิวัติใหญ่นี้คาดหมายได้ว่า เมื่อปรากฏการณ์นี้จบลงประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง พวกท่านยืนอยู่หน้าบ้านก็จะต้องถามตัวเองว่า อันตัวเรานี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ซึ่งหากทำได้ดีก็จะประสบความสำเร็จอย่างล้ำเลิศค่ะ แต่หากทำได้ไม่ดี ชีวิตโดยรวมของพวกท่านจะล้มลุกคลุกคลาน ต้องรอเกณฑ์ใหม่มาช่วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเป็นช่วงได้เป็นนายพล หรือจากคนปกติกลายเป็นสถานะล้มละลาย นั่นก็คือเป็นเรื่องของสถานภาพของตัวพวกท่านเองล้วนๆค่ะ วิธีรับมือเกณฑ์นี้ก็คือ หากท่านรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต และตัวพวกท่านเองไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็จะต้องกล้าปฏิวัติ หากไม่ทำ พวกท่านจะถูกปฏิวัติ หรือหากฝืนได้ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนลุกขึ้นลดน้ำหนักได้เกือบสิบกิโลกรัม หรือบางคนได้เป็นระดับบริหาร ขณะที่คนทำได้ไม่ดียังอยู่ในระดับสามัญชนทั่วไป ถูกคนอื่นแซงหน้า หรือบางคนเรียนจบอย่างดีได้งานดี แต่บางคนเรียนจบไม่ประทับใจต้องการทำงานองค์กรขนาดใหญ่ ถูกผลการเรียนกีดกันทำให้เข้าไม่ได้ บางคนพยายามเข้าสู่วงการเมือง เจอกับสถานการณ์ล้มลุกคลุกคลาน ก็บอกให้สู้ต่อไปหากใจรัก บางคนต้องบริหารกิจการแทนพ่อแม่ หรือบางคนป่วยเป็นโรคเส้นประสาทมือเป็นต้นค่ะ มาถึงข้อสองนะคะ ขณะที่อยู่ในช่วงระหว่างปฏิวัติใหญ่ในชีวิตค่ะ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกท่านส่วนใหญ่ได้ลาภทุกข์หรือทุกขลาภในเรื่องของงานหลักนะคะ นั่นก็คือด้านดี มีโอกาสมีโชค ได้เกียรติเรื่องงาน รวมทั้งช่วงนี้พวกท่านน่าจะเป็นขวัญใจบรรดาลูกน้อง หรือคนระดับล่างทั้งหลายค่ะ ส่วนด้านร้ายนะคะ ให้ระวังศัตรูใหญ่รบกันในวงการงาน และกิจการทำให้เดือดร้อน เหมือนไฟไหม้ในที่ทำงาน หรือบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ไฟไหม้จริงๆค่ะ หรือบางคนนะคะ มีนายสองสามคนทะเลาะกันในที่ทำงาน ก็ไม่รู้จะวางตัวยังไง บางคนในกงสีทะเลาะกันลำบากใจ หรือยกตัวอย่างเช่นเมืองรัตนโกสินทร์ เคยผ่านมาแล้วนั่นก็คือ รัสเซียรบกับยูเครน ไทยวางตัวลำบากเดือดร้อนราคาพลังงาน หรือบางท่านไฟไหม้ในบ้านได้เป็นต้นก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยค่ะ มาถึงข้อสามนะคะ ตั้งแต่ต้นปีถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกท่านส่วนใหญ่อยู่ในสภาพอึดอัด เหมือนถูกจำกัดเสรีภาพ หรือว่าไม่ลงรอยกับญาติผู้ใหญ่ บางคนเสียเงินเสียทอง มีค่าใช้จ่ายหมดเปลืองมากจากเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องภาษี รวมทั้งเรื่องลึกลับ หรือว่าศัตรูลับๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเสียเงินให้กับสาวไซไลน์ บางคนเสียเงินกำจัดปลวกขึ้นบ้าน บางคนโดนแกล้งย้ายไปไกล หรือบางคนต้องเริ่มจ้างคนดูแลคนป่วยในบ้าน หรือบางคนถูกไซฟอนเงินแบบไม่รู้ตัวเป็นต้นค่ะ เคล็ดด้านดีในเกณฑ์นี้ก็คือ ให้หารายได้พิเศษจากเรื่องลึกลับ หรือว่าแดนไกลนะคะ หรือหากอยู่ในช่วงฟลุกๆสำหรับบางคนค่ะ ก็จะออกแนวโชคทางการเงินผ่านมือให้ ศัตรูหมู่อมิตรทำอะไรท่านไม่ได้ หรือบางคนเสียอะไรไปแล้วได้กลับมาก็มีนะคะ มาถึงข้อสี่ค่ะ เกณฑ์นี้ออกแนวดี เสริมให้ทั้งเรื่องงานหลักและงานเสริม เงินพิเศษตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ ได้โปรโมชั่นจากพระราหูจร ซึ่งเป็นตัวแทนการงาน ชื่อเสียงและเกียรติยศ เข้าเดินในราศีมีน ดินแดนโชคลาภและความสำเร็จของชีวิต เพียงแต่ต้องเดินทางหรือว่าขยับเคลื่อนไหว เช่น ไปต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ ที่โหรฟองสนานเพิ่งเห็นมาก็คือ บางคนสร้างคอนโดเพื่อขายสองหลัง ผลคือหลังที่ให้เช่า ห้องกลับเต็มหมด ส่วนหลังที่ขายก็ทยอยปล่อยจนจะหมดหนี้จากธนาคาร หรือบางคนได้งานมาหลายโครงการ บางคนเพื่อนที่เคยยืมเงินไปหลายปีจนลืมไปแล้ว คืนเงินมาให้เป็นแสน หรือบางคนคู่ครองที่เลิกกันไปแล้วซื้อรถให้เป็นต้นค่ะ มาถึงข้อห้านะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความอึดอัดใจและกายจางไป กลายเป็นหัวหน้าดาวดีให้คุณค่ะ ทำให้จิตใจปลอดโปร่งแจ่มใส มีสติและสุขภาพดีขึ้น บางคนได้รายได้พิเศษหรือมรดก รวมทั้งของเก่า หรือว่าประกันภัยประกันชีวิตค่ะ หากมีศัตรูผู้ใหญ่กว่าศัตรูจะช่วยเหลือจนคนอื่นต้องเกรงบารมีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนถูกกีดกัน แต่ผู้ใหญ่ช่วยให้ส่งออกยารักษาโรคไปประเทศที่เดือดร้อน หรือบางคนงานพิเศษเข้ามามาก บางคนแม้จะถูกกลั่นแกล้ง แต่ได้เรียนต่อหลักสูตรระดับสูงเป็นต้นค่ะ เกณฑ์บวกนี้แผ่บารมีไปถึงลูกเด็กๆในดูแล รวมทั้งคนรัก หรือว่าได้คนรัก บางคนมีคนสนับสนุน หรือบางคนก็ได้เรียนต่อระดับสูง บางคนได้แสวงบุญ ออกบวช หรือบางคนก็ได้คู่ครอง หรือว่าหุ้นส่วนชีวิตในการร่วมทุนนะคะ แต่เกณฑ์นี้มีบางคนอาจจะโชคร้ายหนักมากที่ต้องระวังตัวนะคะ หากเจอเข้ากับปรากฏการณ์พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจรทับลัคนา ซึ่งโหรประจำตัวของพวกท่านจะบอกได้ว่าต้องคาดที่ทางโหรเรียกว่าปัสสาวชีโว หรือไม่ถ้าใช่ผลก็คือ ท่านว่าชะตาคาดต้องอุบาทร้ายหนักหนา ทุกโศกโรคบิดาชีพชีวาอาจวอดวาย แปลว่าเสียหายไม่ได้หมายถึงตายนะคะ หรือไม่บางคนบุตรและภรรยา ทรัพย์โภคาจากเสียหาย พลาดพลัดจัดกระจายป่นปี้ร้ายไม่เป็นอัน ยกตัวอย่างเช่นเมืองรัตนโกสินทร์ที่กำลังต้องคาดนี้อยู่ก็คือ อิสราเอลรบกับฮามาส แรงงานไทยตายไป สามสิบ คน ถูกจับเป็นตัวประกัน แถมยังต้องอบอุ่นขนกันกลับบ้านแบบกระจัดกระจายพลายพลัด หรือกรณีกราดยิงที่สยามพารากอนก็กระทบจิตใจกันไม่น้อย นักท่องเที่ยวบางส่วนก็หนีกระเจิง กล่าวโดยสรุปแล้วในระหว่างต้องปฏิวัติสถานะตัวตนของพวกท่าน ในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปี งานหลักงานรองเอื้อต่อการลงมือของพวกท่านส่วนใหญ่ และตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป หายอึดอัด หัวหน้าดาวดีอำนวยโชคให้ มียกเว้นบางคนที่ต้องคาด คงจะออกแนวร้ายเอาเรื่อง อาจทำเอาเรื่องงานและชีวิตที่ควรออกแนวดีเป๋ได้นะคะ แต่ขอย้ำว่าเป็นแค่บางท่านเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ เมื่อรู้แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เตรียมตัวรับมือให้เป็นอย่างดีจากร้ายหนักก็จะกลายเป็นร้ายเบา จากร้ายเบาก็อาจจะมาลายหายไปได้ถ้าเราเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เปิดคำทำนายของโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย โหรฟองสนานจามอนจันทร์ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ